นี่ก็มาทำเอาเครื่องตัดหญ้ามาทำเป็นรถฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้เพิ่งทำนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปไว้นะครับ ยังไม่ได้ทดลองนะครับ แต่ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ดูมาแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ นี่ก็โครงหลักนะฮะ เดี๋ยวก็ทำเสร็จ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีครับ ตอนใช้งานว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า มันฉีดพ่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ใช้วัตถุดิบวัตถุดิบ พวกวัตถุที่มีในครัวเรือนนะครับ ที่มีอยู่ในบ้านก็เลยเอามาดัดแปลงทำให้มันเกิดประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ ใครที่สนใจเอาไปดัดแปลงก็ดูแบบได้นะครับ นี่ครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสเตอร์นะครับ สเตอร์ นี่สเตอร์มอเตอร์ไซค์ครับที่ใส่มา โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงทดลองยังไง เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ